สวัสดีครับสายมูทุกท่านครับคลิปนี้เรามา คุยกันนะครับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคราชกันนะครับการมูสายพญานาคราชของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่ เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับการไปมูเนี่ยเกิดจากอะไรทำไมถึงสนใจจังหวัดสกลนครนะครับให้เป็นที่ กล่าวขานได้ว่าพญานาคศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนนะครับมีเรื่องราวอัศจรรย์แค่ไหนนะครับเพราะนั้นเริ่มต้นเลยก็คือการอยากจะรู้ตามรอยนะครับอัตชีวประวัติของหลวงปู่มั่นพุทธิรโตและลูกศิษย์นะครับก็อาจารย์ก็ตามรอยกลับไปกราบหลวงปู่ที่วัดที่จังหวัดสกลนครที่กุฏิของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อได้เรื่องราวเหล่านี้แล้วก็มีการหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับก็มีโอกาสได้เจอนะครับกัลยาณมิตรและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในจังหวัดสกลนคร ก็มีโอกาสพูดคุยได้รับการเผยแพร่ข้อมูลในการบอกเล่าบอกต่อจากเรื่องราวตำนานต่างๆจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเมืองสกลนครนะครับก็มีเรื่องของพระธาตุเชิงชุมแล้วก็มีพญานาคที่ ดูแลองค์พระธาตุเชิงชุมอยู่ก็คือเจ้าปู่สุวรรณคา เราก็สืบเรื่อยไปเรื่อยๆกราบสักการะขอพรท่านนะครับแล้วมีโอกาสได้ร่วมในการสร้างพระนาคปรกพระประธานต่างๆแล้วก็มีโอกาสไปบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพญานาคราชที่ริมหนองหานนะครับ เราก็มีโอกาสไปสร้างพระที่นั่นนะฮะควบคู่กับการสร้างบุญสร้างบารมี นะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดพระพุทธบาทผาน้ำน้ำทิพย์นะครับแล้วก็วัดถ้ำผาแด่นนะครับแล้วก็วัด ต่างๆนะครับอีกหลายๆวัดนะครับในจังหวัดสกลนคร นะฮะแล้วแต่ว่าพอจะพ้นจากเวลาจากการไปทำบุญสร้างกุศลพิธีบวงสรวงแล้วนะครับเราก็จะไปไหว้พระขอพรตามสถานที่นะครับที่เราสืบหาค้นได้จากเรื่องของพญานาคเพราะนั้นเรื่องราวของพญานาคที่หนองหานเนี่ยจะมีอีกองค์ก็คือเจ้าปู่ชัยยบารมีเจ้าปู่ชัยยนาคราชแม่ย่าไอคำและเหล่านาคในบึงหนองหานนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้จึงเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นที่สนใจของพวกเราเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับสิบกว่าปีก่อน นะฮะเพราะนั้นก็เลยมีการเดินทางไปยังสกลนครนี่บ่อยมากนะครับบ่อยมาก นะฮะในคณะของเรานั้นเพราะด้วยว่าเราเป็นเจ้าภาพสร้างพระประธานเจ้าภาพพิธีบวงสรวงแล้วก็ทำบุญกุศลเมื่อบุญกุศลมันเกิดก็เลยจึงเป็นเหตุปัจจัยที่เราต้องได้ไปสักการะขอพรพญานาคและอัญเชิญ นะฮะเหล่านาคเนี่ยมาร่วมในบุญในบารมีที่เราไปทำไปสร้างนะครับหลายๆครั้งจึงเป็นเรื่องอัศจรรย์นะฮะมันจะมีอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับที่อาจารย์ไป ไปสำรวจพื้นที่นะครับแล้วก็ไปบวงสรวงไปทำอะไรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กลับไปอีกครั้งไปสำรวจพื้นที่เพื่อไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพญานาคที่บริเวณริมหนองหานนะครับว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างแค่ไหนนะครับก็มีคนในท้องถิ่นก็เดินทางพาอาจารย์ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับก็มีอยู่สถานที่แห่งหนึ่งริมหนองหานนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าปู่นาคราชนะครับอยู่ริมหนองหานเลย อาจารย์ก็ด้วยความที่เราไปหลายที่แล้วเรามันก็ค่ำแล้วเวลาเราก็จะต้องรีบเดินทางกลับกรุงเทพมหานครนะครับต้องเข้าตัวเมืองไปนะฮะก็เลยก้าวลงจากรถไปไปไปที่ศาลหลังนั้นซึ่งมันก็โพล้เพล้ค่ำจะมืดแล้วหกโมงเย็นนะครับมันก็เป็นมันก็มันมืดสลัวมันยังไม่มืดมากแต่มันก็เป็นประมาณหกโมงเย็นนะฮะอาจารย์ก็ยกมือไหว้ก็บอกว่าเจ้าปู่นาคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลอยู่ณที่นี้นะฮะก็ลูกขออนุญาตยกมือไหว้แล้วก็กล่าวขอพรท่านด้วยวาจาเพียงเท่านี้นะไม่ไม่ไม่ได้จุดธูปนะเพราะรีบนะครับขอพรท่านโดยโดยสะดวกและขออนุญาตเดินทางกลับกรุงเทพเพราะเนื่องจากว่าจะต้องรีบไปขึ้นรถ นะครับจังหวะที่เรากำลังจะหันกลับนั่นเองนะฮะขนลุกวาบขึ้นเลยนะฮะขนลุกไปทั้งตัวทั้งตาตุ่มเลยนะครับมีความรู้สึก ขนลุกขนพองขึ้นมาก็เลยหันไปพร้อมเสียงของ ของคนในพื้นที่บอกว่าอาจารย์มองไปที่ ริมหนองหานนะครับเราก็หันไปตามเสียงมองไปแล้วก็ชี้มือไปก็ปรากฏเห็นคลื่นน้ำนะฮะเป็นคลื่นสูงประมาณเป็นศอก ประมาณเป็นศอกนะครับคลื่นที่มีการยกตัวเลาะนูนขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นศอกแล้วความยาวเนี่ยเป็นเส้นตรง อยู่ห่างจากเราไปประมาณ เกือบ เกือบสิบกว่าเมตรนะครับประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะสิบกว่าเมตรเนี่ยเกือบยี่สิบเมตรนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นความยาวของเส้นเส้นคลื่นตรงนั้นนะที่ลอยขึ้นเป็นเป็นศอกเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบเมตรนะนะครับคิดว่าประมาณสามสิบเมตรได้ นะครับสามสิบเมตรด้วยสายตาแต่ความจริงอาจจะประมาณห้าสิบเมตรด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ คลื่นตรงนั้นเมื่อลอยเป็นเส้นตรงแล้วค่อยๆเคลื่อน เคลื่อนฝ่าจากคลื่นตรงบริเวณนั้นจอกแหนมันจะไม่มีนะครับมีน้อยแล้วก็คลื่นค่อยๆยกตัวแล้วก็ตรงบริเวณตอนตรงตรงช่วงเวลาหกโมงเย็นนะ น้ำมันสงบ นะฮะน้ำมันสงบไม่มีคลื่นลม นะครับแล้วก็เคลื่อนมาเรื่อยๆเคลื่อนเข้ามาฝั่งเพื่อจะเข้ามาหาเรานะครับเราก็ขนในขณะก็ขนลุกนะครับก็เลยบอกก็เลยบอกท่านและในความรู้สึกของเราก็รู้สึกได้ว่าท่าน แสดงให้เราเห็นเพื่อให้เราเป็นประจักษ์พยานได้ว่าท่านน่ะ มีอยู่จริงแล้วจะต้องขอพรท่านนะก็เลยต้องหันกลับไปบอกทีมงาน นะฮะ ทุกท่านว่ารบกวนจุดธูปกำใหญ่ให้ด้วยนะครับคงจะต้องสักการะท่านด้วยธูปเทียนแล้วล่ะนะครับต้องต้องต้องทำเพราะว่าเนื่องจากท่านมาปรากฏขนาดนั้นแล้วนะครับก็เลยจุดธูปกำใหญ่ กล่าวบูชาปู่พญานาคราชที่ที่อยู่ในหนองหานนั้นนะฮะทุกท่านทุกองค์ทุกพระนามรวมถึงแม่ย่าไอ้ขับและเจ้าปู่สุวรรณนาคาและปู่ชัยยะนาคราชนะครับขอให้ท่านรับรู้และการมาครั้งนี้และกราบสักการะขอพรท่านอะไรที่ว่าดีก็ขอไปกล่าวเสร็จก็เลยก็ ปักธูปถวายกลิ่นธูปพวนเทียนบูชาท่านและสรรเสริญเหล่าพญานาคแล้วก็ขอขมาท่านก็ขอพรขอบารมีท่านจากนั้นก็ได้กลับไปหนองหานอีกเรื่อยๆนะครับในการสร้างบุญสร้างบารมีเราเลยเอาบุญกุศลที่เราได้สร้างพระประธานนะครับสร้างพระสร้างอะไรต่างๆทุกบุญทุกบารมีอุทิศให้ท่าน นะครับเวลาเราไปทำพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะพาคณะแสวงบุญเนี่ยไปเที่ยวไหว้พระหรือขึ้นไปที่เกาะดอยสวรรค์นะครับเวลาการเดินทางบนบริเวณหนองหานเนี่ยท่านจะปรากฏขึ้นให้เห็นอยู่เรื่อยๆจนคณะก็จะได้เห็นเหมือนกันนะครับก็จะมีอะไรที่เป็นแปลกๆจะเป็นอะไรเป็นอัศจรรย์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหลังจากที่เราเดินทางขึ้นไปสกลนครอยู่เรื่อยๆด้วยการบูชาพญานาคเนี่ยนะครับมันก็จะมีความโชคดีเรื่องโชคลาภเอ่ยเรื่องการเงินการงานต่างๆเอ่ยเนี่ยเข้ามาตามที่เราไปมูไปไหว้ไปขอพรกับเจ้าปู่พญานาคราชนะครับเพราะนั้นเรื่องราวของ พญานาคนะครับที่สกลนครหนองหานเนี่ยจึงเป็นเรื่องราวที่ อัศจรรย์แล้วเวลาที่อาจารย์กลับไปที่สกลนครหรือไปพาคณะไปไหว้ไปมูไปขอพรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลับมาเรามักจะมีโชคลาภ โชคลาภลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหวยหรือโชคลาภถูกลอตเตอรี่อะไรต่างๆเหล่านี้หรือเรื่องเกี่ยวกับการเงินและการงาน อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราเคยไปอ่ะไปไหว้พญานาคที่ที่ตรงบริเวณท่าแร่ก็จะเป็นอุทยานบัวที่มีพญานาคองค์สีขาวอันนั้นอ่ะกลับก็ซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นเลยนะครับกลับมาก็ถูกลอตเตอรี่นะครับก็ถูกลอตเตอรี่ตรงนั้นส่วนที่ไปเคยทำพิธีก็มีโอกาสได้แก้วมณีนาคราชจากคณะศรัทธาหลวงปู่หลวงพ่อมอบให้หรือเหล่านาคประทานให้อย่างเงี้ยครับก็เอามาเป็นแก้วสารพัดนึกเวลาเราขออธิษฐานให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทรัพย์ให้ได้ได้เงินได้งานเข้ามามันก็จะมีมีเงินงานหลากหลายเข้ามานะครับพอเราทำบารมีไปสักพักหนึ่งพอสมควรแล้วก็เอาแก้วนาคราชนั้นเนี่ยบรรจุในพระใหญ่ในพระธาตุเจดีย์ต่างๆเพื่อเป็นบารมีให้กับพระพุทธศาสนาให้เหล่านาคได้ไปสร้างบารมีตรงนั้นนะครับเพราะนั้นก็จะมีอยู่โดยตลอดนะครับเรื่องราวอัศจรรย์ของเหล่าพญานาคที่บริเวณริมหนองหานเช่นเวลาเราไปทำพิธีบวงสรวงตั้งเครื่องสักการะบวงสรวงเหล่าเหล่าพญานาคและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยปรากฏขึ้นบริเวณริมหนองหานให้เห็นเป็นอัศจรรย์ทุกคนก็จะรู้สึกได้สัมผัสได้ว่าถึงความ ความมีอยู่และการมาของพญานาคให้เห็นเป็นอัศจรรย์นะครับและเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดในริมที่บริเวณริมหนองหานหรือเราที่หนองหานเนี่ยก็มีอยู่ตลอดมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องราวการไปมูที่จังหวัดสกลนครเนี่ยเป็นการไปมูเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค นะครับเรื่องพญานาคเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ แบบว่าโด่งดังนะฮะมีชื่อเสียงแล้วก็ไปมูแล้วเฮงแล้วปังนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจนะครับที่อยากให้อาจารย์พาไปมูที่สกลนครไหว้พญานาคหรือถ้ามีโอกาสผ่านไปก็ลองไปมูไปไหว้ขอพรจากพญานาคก็เรื่องโชคเปิดดวงบารมีเรื่องโชคลาภการเงินการงานนะครับให้สมหวังสมปรารถนาเมื่อสำเร็จแล้วอย่าลืมกลับไป ขอบคุณท่านนะครับอย่างเช่นอาจารย์พาคณะศรัทธาสายมูจากทางขอนแก่นไปไหว้กลับมามีโชคลาภถูกถูกหวยเป็นล้านเลย นะครับแล้วก็มีโชคลาภต่างๆเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆในท่านที่มีบารมีที่ขอได้สำเร็จนะครับหลายๆท่านก็มีเรื่องราวอีกมากนะครับจากกับการมูที่ สกลนครนะครับเพราะฉะนั้น วัดต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นจึงเป็นสถานที่ที่พญานาคขึ้นมาสร้างบุญสร้างบารมีโดยตลอดนะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องการมูพญานาคที่จังหวัดสกลนครหนองหานนะครับก็ขอทุกท่านไปมูแล้วเฮงแล้วปังได้บารมีโภคทรัพย์ทรัพย์บาดาลจากเหล่านาคให้เฮงให้ปังให้รวยนะครับแล้วก็ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับแล้วก็สำเร็จความปรารถนาขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็